รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับผมบอส Mega Moto นะครับท่านผู้ชมที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับกรุณาอย่ากระพริบตานะครับเพราะเป็นรถรุ่นนี้นะครับที่ขายไวมากๆนะครับเปิดปุ๊บไปปั๊บนะครับไม่รอช้านะครับมาพบกับเจ้าคันนี้เลยนะครับเจ้า Volkswagen นะครับ Caravelle T4 นะครับที่สำคัญนะครับคันนี้เป็น V6 นะครับท็อปสุดๆนะครับบอกเลยนะครับทีเด็ดคันนี้นะครับเป็น VIP นะครับแต่งมาเป็นแสนนะฮะคันนี้ปี 2005 นะครับสภาพสดสวยพร้อมใช้แน่นอนนะครับมันเป็นยังไงนะครับเรามาชมกัน เรามาชมสภาพภายนอกกันเลยนะครับท่านผู้ชมบอกเลยนะครับสีเงาสดสวยแบบนี้นะครับสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับรถคันนี้นะครับเจ้าของเก่านะครับเป็นระดับนักการเมืองนะครับไม่ขอเอ่ยนามแล้วกันนะครับทรงรถสวยนะครับดู
นี่มีสติ๊กเกอร์พักอยู่
อย่าไปมองอย่า มานี่เข้าเรื่องนี้ทรงรถสวยนะครับดูดีนะครับที่สำคัญนะครับท็อปไม่ท็อปนะครับคันนี้นะครับเปิดประตูได้2ฝั่งนะฮะอุ้ยอย่าเพิ่งอธิบายแค่เห็นแล้วจะตกใจ นี่นะครับ นี่ครับประตูทะลุ2ฝั่งนะครับท็อปสุดๆแล้วนะฮะ
นี่ดูสติกเกอร์ตรงประตูคนขับดีกว่านี่
อะไรนอกเรื่องกันเยอะ
ไหนชี้ดิ
นี่ไทยยานยนต์อิมพอร์ตนี่
ไม่ธรรมดานะครับ บอกเลยนะครับท่านผู้ชมถูกใจแน่นอนนะครับเดินทางได้ทั้งครอบครัวนะครับหรือทีมงานนะครับทุกอย่างนะครับขนกันไปเลยครับคันนี้นั่งสบายสุดๆ ดูให้ชัดนะฮะดูให้เต็มตานะครับนี่ครับภาษีนะครับหมดปี 64 นะครับใช้กันยาวๆนะครับยันปีหน้าเลยนะครับรถไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับการันตีสภาพโดยทางร้าน Mega Moto หลายคนไม่เข้าใจนะครับ Caravelle T4 นะครับทำไมผมถึงบอกว่าตัวนี้ V6 เป็นตัวท็อปนะครับอย่างที่บอกเคยอธิบายไปคลิปที่แล้วนะครับตัวที่แล้วนะครับเป็น VR6 นะครับ Caravelle นะครับจะมี3ตัวนะครับตัวเริ่มต้นคือตัว 2005 นะครับตามมาด้วยตัว VR6 นะครับและตัวนี้ครับคือท็อปสุดคือ V6 นะครับบอกเลยนะครับท็อปกว่านี้ไม่มีอีกแล้วที่สำคัญนะดูให้จบคลิปราคาไม่ถึง 200,000 เอาเซ่ มาดูด้านท้ายกันนะครับท่านผู้ชมเป็นไงครับ สวยเดิมๆนะครับ เห็นแบบนี้อยากดูภายในแล้วสิว่าเป็นยังไงนะฮะ
แล้วก็ในปี 2030ค่ะอีก
โอ้โห
5 ปี
นี่ครับ ซับชุดใหญ่เลยนะฮะโอ้โหเต็มๆอย่างนี้นะครับ
ห้ามใช้แก้วพลาสติกสำหรับการซื้อกลับ โดยเด็ดขาด 100%
ตำหนิมีนะครับขายกันแบบจริงใจนะครับ
ก็จะประมาณนี้ค่ะก็เขาก็จะยกระดับขึ้นมาเรื่อยๆ
มีตรงนี้นะครับพลาสติกแตกนะครับแล้วตรงนี้ย้วยลงมานะครับ
สำหรับไต้หวัน นะคะก็เตือนกันไปแบบนี้แล้วทำให้เห็นนะคะว่าเคสของเกาหลีใต้กับไต้หวันนะคะก็
ทางร้านไม่เก็บให้นะครับขายตามสภาพนะครับบอกไปแล้วนะครับ เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วนะครับ เปิดราคาไม่ถึง 200,000 นะฮะ
ทำให้เราได้ดูข้อมูลของฝั่งเอเชียบ้างเอาล่ะนี่ก็นำมาฝากกันสำหรับข้อมูล
แต่ถ้าอยากให้ทางร้านทำให้ไม่ยากครับแค่จ่ายตังมา
นี่มีราวแขวนเสื้อด้วย
เรื่องราวที่น่าสนใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมซึ่งก็เป็นอีกข้อที่สำคัญนะที่ไม่ว่า
โอ้ลืมเลยคันที่ชอบเดินทางนะครับนี่ครับแขวนเสื้อผ้าได้เลยนะครับ
จะเป็นประเทศไหนในแถบทวีปไหนก็ห้ามลืมที่จะใส่ใจในเรื่องนี้นะคะเรื่องของ
เดินทางกันไปเลยครับต่างจังหวัด ถึงไม่มีแดกข้าวลิง มาดูด้านเครื่องยนต์กันต่อนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ V6 นะครับ 2,800 ซีซีนะครับเดิมๆแห้งๆเดิมขนาดไหนท่านผู้ชมดูสติกเกอร์นะครับนี่ครับสติกเกอร์มอกนะครับจากไทยยานยนต์นะครับดูนี่ครับดูพวกเพจพวกสติกเกอร์นะครับเดิมๆติดรถทั้งหมดนะครับบอกเลยว่าคันนี้เดิมจริงๆนะครับแห้งๆนะครับเดินทางไกลได้เลยนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนครับการันตีสภาพเลยครับ
อุบัติเหตุ
ก่อนจะดูภายในนะครับท่านผู้ชมชมแผงประตูซะก่อนนะครับแผงประตูเป็นไงครับสวยๆกิ๊บๆแบบนี้นะครับดูครับที่วางแก้วทุกอย่างอยู่ครบนะครับสมบูรณ์อย่างนี้นะฮะ test ระบบกระจกไฟฟ้าหน่อยสิ
อุดหนุน
นี่ลงๆแบบเนียนๆลื่นๆเลยนะครับต่อด้วยกระจกมองข้างนะครับ
ของรัฐเท่านั้นจะได้รับวงเงินอุดหนุน
โอ้เป็นไงทุกอย่างสมบูรณ์ปกตินะครับ
คือจะบอกเลยให้นะ คนดูเขาให้ดูกระจกมองข้าง ไม่ใช่ป้าย battle พิตตี้บาร์
โอ้ตาย มานี่มาดูภายในกันต่อดีกว่าครับเบาะนะครับนี่ครับไม่มีแตกไม่มีขาดเลยนะครับสวยๆกิ๊บๆนะครับคอนโซลนะครับสมบูรณ์นะครับแผงแอร์ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับเก๊ะไม่หักนะครับอยู่ครบนี่ครับที่วางแก้วก็มีนะครับครบเลยนะครับ
ต้องไม่เกินวงเงินทั้งหมดของโครงการนั้นๆ
นี่ครับแผงแอร์ต่อเลยครับไม่มีแตกไม่มีหัก
หรือตามที่คณะกรรมการบริหารกองทุนกำหนด
วิทยุนะครับจาก JVC นะครับดูซะ
ขณะที่สมาคมปฏิรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่จะได้รับวงเงินให้กู้ยืมไม่เกินร้อยละ
ครบแบบนี้ถูกใจพอไหม
70ของวงเงินทั้งโครง
ด้านคนขับนะครับขอเริ่มจากแผงประตูเช่นกันนะครับเป็นไงครับสวยๆนะครับมีที่วางแก้วพร้อมนะครับเอา test ระบบกระจกไฟฟ้าหน่อย
การประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับ
อ้าวลงลื่นๆแบบนี้นะครับกระจกมองข้างต่อเลย
การจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่พบว่าผลประโยชน์มีพัฒนาไทยหนึ่งโครงการมีผลกระทบ
มาต่อที่เบาะคนขับนะฮะเป็นไงครับสวยๆไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับสมบูรณ์นะฮะพวงมาลัยนะครับดูครับ ไม่มีครับริ้วรอยขาดอะไรไม่มีนะครับคอนโซลเรือนไมล์ครับสวยๆเดิมๆนะครับพิกเซลทุกอย่างติดครบนะครับรถคันนี้นะครับวิ่งมา 167,561 กิโลนะครับ ไมล์แท้ๆนะครับ ไม่มีการกอไมล์นะครับ คอนโซลก็สวยกรี๊บเลย ท่านผู้ชมครับ ถึงไฮไลท์ของรถคันนี้อีกอย่างหนึ่งแล้วนะครับ ที่บอกว่าแต่ง VIP เป็นแสนนะครับ เชื่อไม่เชื่อมาชมกันเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห แทนที่จะให้กูผมนั่งนะครับมัน
วันนี้ นั่งมั่งอยู่
โอ้แทนที่
นี่ไฟฟ้าโชว์เลยเดี๋ยว
โอ้โหเบาะคู่หน้านะครับ ปรับระบบไฟฟ้านะครับ ใช้งานปกติหมดนะครับ เอานี่เอานี่เองก็ได้มาทำให้ดูก็ได้มา
แน่นอน
เอาสิ เอา
นะครับขอดูครับปรับตรงไหน
นี่ครับอยู่นี่ครับ ปรับที่ตรงนี้เลยนะครับ ด้านนู้นก็ปรับตรงนู้นนะฮะ
ที่เดียวกัน
ไม่ธรรมดานะครับคันนี้นะครับ มีทีวีพร้อมใช้นะครับ ดูสก่อน
นี่
โอ้โหเป็นไง VIP ขั้นสุดอะ
นี่อีกนี่อีกนี่
นี่นะบอกเลย
กระจกกั้น
เอาจกกั้นออกนี่เป็นไง ที่บางคนถามนะครับว่าทำไมนะครับถึงไม่มีที่พิงหัวนะครับ ก็เพราะกระจกตัวนี้ครับ ที่ทำ VIP กั้นไว้อย่างเงี้ยครับถ้าใส่กระจกถ้าใส่หัวเนี่ยครับมันติดกระจกไม่ได้นะครับ
แล้วก็อันนี้ครับแยกพัดลมคอนโซลโซนหลังก็ปิดแยกนี้เลย ปอกแป๊กแยกกันไปเลย นี่น้ำยา แยกกันไปแล้ว
มีวิทยุด้วยนะครับ
ใช่แล้วก็มีปลั๊กไฟบ้านใช้ มีสองรู
ลิ้นชัก
มีชัก นี่ ครบ
โอ้โหนี่อุปกรณ์ครบเลยนี่สำนักงาน
ครบเลย
ดีๆเก็บไว้ใช้
นี่
แล้วก็มีลำโพงข้างบน
ลำโพงชุดนี้อีกชุดหนึ่งเสียง surround รอบทิศทาง
เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะครับ VIP เนี่ยบอกเลยนะครับ น้องอุ้มคนนี้นะครับ อาชีพหลักแต่ก่อนนะครับ ก็วิ่งรถตู้วินนะฮะ ใช่ไหม
ไม่ใช่รถตู้ VIP ดินะญี่ปุ่นวิ่งในญี่ปุ่นมาก่อน
อ๋อ
ก็เลยรู้ราคา
เคยรู้ราคา
ใช่ชุดนี้โดนเป็นแสนอ่ะ
ดูเบาะหลัง อุ้มดูเบาะหลังให้หน่อย
เดี๋ยวนึงครับขอขยับนิดนึงบอกไฟฟ้า
แป๊บหนึ่ง นี่จะขยับเพื่อให้ดูโต๊ะนี่มีโต๊ะอยู่นี้นี่
เหรอ
เฮ้ยมีโต๊ะด้วยเว้ยไม่เห็นนะเนี่ย
ขอดูหน่อย
นี่โต๊ะอยู่นี่ มีโต๊ะอยู่นี้
โต๊ะโอ้ยไว้พันลำนะไว้พันลำ
ทำไมเราชอบสุ่มเสี่ยงตลอดเลยอะเราอะ
โต๊ะนี้ก็สบาย
ไม่ได้มีแค่ข้างเดียวนะครับโต๊ะข้างนั้นก็มีนะครับ เปิดเปิดเปิด
โอ้ย วุ่นวายจังวะ เลื่อนก่อนดิ
ไม่เลื่อนแล้ว
นี่มีนี่ ติด ต้องเอาไว้เลื่อนเบาะขึ้นหน้าหน่อย
อ๋อ ต้องเลื่อนเบาะขึ้นหน้าหน่อยโอเคก็
สักครู่ครับ
ทีนี้ก็ติดขากูไงอ้ายเบาๆ
แล้วนี่มีราวตากผ้าได้สองข้างในอีกชุดหนึ่ง
โอ้โหเรียกว่าครบคันนะครับย้ายบ้านได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เดิน
ก็ เจ้าของเก่าของนักการเมืองเขาต้องมีเสื้อสูทแขวน
เหรอ
ตอนที่ไปรับซื้อเสื้อสูทแขวนเป็นแถวอ่ะ
จริงเหรอแล้วไม่เอามาให้ผมใส่อ่ะ
สองข้างเลย เฮ้ยเขาห่วงเขา
เหมาะมากเลยนี่ถ้าชายบอสจะใส่ชุดสูทนั่งรถแบบนี้ช่วงทดลองขับจริงนะครับท่านผู้ชมบอกเลยนะครับที่ตรงนี้คือที่ของผมอย่างแท้จริงนะครับรู้สึก VIP จ๋าๆสุดๆเลยนะครับเดี๋ยวขอสั่งการคนขับหน่อย เฮ้ยไอ้หนู
โอ้อะไรเนี่ย
ทำไม
โอ้ทำไมเนี่ย
ขับให้มันดีๆให้สมพระเกียรติที่หน่อย นี่นะครับเครื่องเสียงนะครับจาก JVC นะครับเพลงโอ้โหเพลงไทยเดิมมาเชียร์ <laughs> ไม่ได้เข้ากันหน้า
<laughs> ใครเปิดเพลงวะ
ไม่ได้เข้ากับหน้าตากูเลย นี่นะครับมีทีวีพร้อมเลยนะครับ นี่ ดูซะระบบแอร์นะครับเย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับเราสามารถสั่งการปรับอุณหภูมิแยกจากตรงนี้ได้เลยนะครับนะพร้อมนี่ครับเครื่องเล่น CD นะครับปลั๊กไฟบ้านทุกอย่างพร้อมใช้ครับเก๊เกอร์นี่ครับโอ้อุปกรณ์สำนักงานยังอยู่เลยนะฮะทุกอย่างครบครับตรงนี้ก็มีนะครับ เบาะที่ผมนั่งหรือแม้แต่ตากล้องนั่งนะฮะท่านผู้ชมปรับระเบาะไฟฟ้าได้เลยนะครับถอยหลังนะฮะเดินหน้านะครับ เอนเบาะ นี่ครับ วิทยุนะครับผมบอกเลยว่าเครื่องเสียงคันนี้เนี่ยโอ้โหใครไม่ได้ระบบ surround เนี่ยผมว่าคุณไปเช็คหูได้เลยนะครับนี่ครับทั้งตรงนี้นะครับชุดใหญ่นะครับ sub ชุดใหญ่อยู่ที่ด้านหลังนะครับตอนที่ผมรีวิวตอนแรกเนี่ยผมคงเปิดให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับใครที่คิดจะเดินทางย้ายบ้านนะครับอุปกรณ์ครบครันนะครับสามารถแขวนทรงแขวนเสื้อไปกันได้ทั้งครอบครัวนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมยังไม่ได้โชว์นะครับคันนี้สามารถเปิดกระจกได้เลยนะครับ ข้างนั้นเปิดไหม
เปิดได้สองข้างเลย
เปิดได้สองข้างนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ครับโอเค
เออ
มันก็ได้อีก feel หนึ่งนะ
คือรถอะข้างในมันมืดนะข้างนอกเนี่ยสว่างเลย
ใช่
ข้างในเนี่ยมืดมาก
ฟิล์มเขามืดไงฟิล์มเขามืด
แล้ว
ใช่
เจ้าของเก่าอย่างที่บอกคือนักการเมืองเขาต้องเน้นแบบให้ข้างหลังเขาส่วนตัวมากอะส่วนตัว
อะไรนะอะไรนะอะไรนะคุยต่อดิคุยต่อดิ
เลย ก็เจ้าของเก่าเขาเป็นนักการเมืองใช่ไหมล่ะเขาก็ต้องเน้นให้แบบข้างหลังแบบมีความส่วนตัวไง
อ๋อเหรอ เอาพูดดังๆหน่อยพูดดังๆอ่ะ
ปิดดีแล้วปิดดีแล้วเกลียดคุย
เอาขอโทษขอโทษเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อะไรนะ
ไม่คุยแล้วงอนไปแล้ว
โอ้โห โอ้โหมันงอนครับ
ปิดเองก็ได้ไม่ปิด
มันสั่งปิดเองจากข้างหน้าเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับท่านผู้ชมผมย้ำครั้งสุดท้ายนะครับก่อนจะเปิดราคานะครับคุณลองไปพิจารณาดูนะครับว่าคุณไปซื้อรถเฉพาะรถที่มันไม่มี VIP แบบเนี้ยแล้วคุณมาทำเองขนาดเนี้ยผมว่าคุณก็หมดเหยียบแสนเหมือนกันน่ะแต่วันนี้นะครับทางร้าน Mega Moto นะเกริ่นให้แล้วนะครับว่าเปิดราคาไม่ถึง 200,000 แน่นอนนะครับจะเป็นเท่าไหร่ดูให้จบคลิปก็พอครับผม
ปิดกระจกปิดกระจก
ลืม
แอร์ออก เพลงได้
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับเจ้า Volkswagen Caravelle T4 V6 ท็อปสุดๆ คันนี้นะครับ คุ้มค่านะครับ บอกแล้วนะฮะว่า VIP จ๋าๆนะครับทำเองนะครับ หมดเป็นแสนนะครับ และตอนต้นคลิปนะครับ ผมใบ้ไปแล้วนะครับ ว่าผมจะเปิดราคาไม่ถึง 200,000 แน่นอนนะครับ วันนี้ทางร้าน Mega Moto นะครับ ขออนุญาตเปิดราคาที่ 189,000 บาทเท่านั้นนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ โทรก่อนรีบมานะครับ จองก่อนโอนก่อนเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องต่อนะครับ บาทเดียวก็ไม่ลดนะครับ ถูกใจนะครับ มาชมตัวจริงได้ที่ร้าน Mega Moto Superbike Store นะครับติดตามทางหน้าเพจก็ได้นะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ เอ้ยปิดประตู กด Subscribe และกระดิ่งให้กับช่อง Mega Moto นะครับ เพื่อติดตามโปรโมชั่นและรถที่เข้ามาใหม่ได้ทุกวันเลยนะครับ